วิชาประวัติศาสตร์สากล เรื่อง เวลาและการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ แบ่งออกเป็น 3 หัวข้อนะครับ 1. ความสำคัญของเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ 2. การนับและเทียบศักราช 3. การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์สากล แบ่งออกเป็น 2 หัวข้อย่อยนะครับ 1. การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ตะวันตก 2. การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ตะวันออกนะครับ ความสำคัญของเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ เป็นการศึกษาเรื่องราวในอดีตของมนุษย์ นักประวัติศาสตร์ได้กำหนดเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ขึ้นมาเพื่อศึกษาและทำความเข้าใจ เช่น กำหนดเวลาปีศักราช หรือกำหนดปีศตวรรษ คศวรรษ และทศวรรษ ในการกำหนดยุคสมัย นักประวัติศาสตร์ได้ถือเอาลักษณะเด่นของเหตุการณ์นั้น เพื่อให้สามารถเข้าใจในจดจำในยุคสมัยนั้นๆได้ ประวัติศาสตร์จึงมีความสำคัญ ซึ่งช่วยให้ผู้ศึกษาเกิดความเข้าใจง่ายและตรงกันนะครับ การนับและเทียบศักราชในประวัติศาสตร์สากล การศึกษาประวัติศาสตร์หรือเรื่องราวของมนุษย์ในอดีตจำต้องเข้าใจว่าจะต้องศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์ในช่วงเวลาใด และมนุษย์ หน้าที่ใดเป็นที่สำคัญ ซึ่งส่วนที่เกี่ยวกับเวลานั้น จึงต้องเข้าใจความแตกต่างกันในการนับศักราชดังกล่าว เพื่อที่จะสามารถวิเคราะห์หรือมองภาพในอดีตได้ ในบริบทที่ถูกต้องนะครับ การตระหนักว่าวิธีการนับศักราชของโลกตะวันตก และโลกตะวันออก หรือในบางท้องถิ่นมีความแตกต่างกัน จะช่วยลดความคลาดเคลื่อนในการศึกษาในอดีตได้นะครับ การนับและเทียบศักราชของโลกตะวันตก ศักราชสากลที่นิยมใช้กันแพร่หลายที่สุดคือคริสตศักราช เป็นศักราชของคริสต์ศาสนาเริ่มนับที่พระเยซูกำเนิดเป็นปีที่ 1 หรือคศ1นะครับ การนับและเทียบศักราชของโลกตะวันออก การนับศักราชแบบจีน สมัยก่อนใช้การนับแบบราชศก ปัจจุบันใช้เป็นคริสตศักราช การนับศักราชแบบอินเดีย สมัยก่อนใช้การนับแบบมหาศักราช ปัจจุบันใช้คริสตศักราช การนับศักราชแบบอิสลาม ใช้การนับแบบฮิจเราะห์ศักราชจนมาถึงปัจจุบันนะครับ หลักเกณฑ์การนับเทียบศักราชนะครับ คศบวก543 เท่ากับพศ ฮศบวก1122 เท่ากับพศ มศบวก621 เท่ากับพศ พศลบ543 เท่ากับคศ พศลบ1122 เท่ากับฮศ พศลบ621 เท่ากับมศ.